รอบที่ร้อยไม่นอนแล้วจ้า
<laughs> คิดอะไรเหรอ
น่ารัก
เอาละ
เอาละยากแล้วชีวิตยากแล้วต้องหาเงินละ
ฮัลโหล
ฮัลโหล
วันนี้เราจะมา reaction กันเหมือนเดิม ขอให้เมื่อย ขอให้นอนคืนนี้นอนโบกมือ ไม่หยุด
กลับมา reaction วงไม่ใหม่
วงไม่ใหม่แต่ใหม่สำหรับช่องเรา นี่
สรรหาจะดู
เออ ชื่อวงว่า THE7 ก็คือเป็นวงที่มี member คนไทยทั้งหมด 4 คน แล้วก็เกาหลี 3 คน
อ๋อก็เลย7คนก็เลยเป็น THE7
ใช่ ซึ่งมาจากรายการ Survival ชื่อ Seven Star
อืม
<laughs> ลิ้นไม่ม้วนเลย
โอเค เออ ลิ้นเปรี้ย
<laughs> ลิ้นเปรี้ยมาก แล้วก็รายการนี้ก็คือน่าจะฉายจบไปประมาณต้นปีหรือปลายปีที่แล้วใช่ไหม แล้วก็น้องๆก็คือเดบิวต์กันตอนมกราประมาณสิ้นเดือนมกราวันนี้ก็น้องๆ comeback ในเพลง Good Night ฝันดีรอบที่ร้อย แต่เพลงชื่อเพลงดูน่ารักนะ
ฝันดีรอบที่ร้อยไม่นอนแล้วจ้า
<laughs> คิดอะไรเหรอ
ไม่ก็เหมือนแบบฝันดีนะแล้วก็ตอบฝันดีนะแล้วก็ฝันดีนะ
ฟังดูคิดดีไม่ได้เลย พอมาจากแกอะ
ไม่ ไม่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 อยู่ที่ความบริสุทธิ์ของจิตใจจ้ะฉันไม่ได้คิดอะไรจ้ะ
<laughs> อุ๊ย
คนบาป
ดูเลยดีกว่าดูเลยดีกว่า
คนสู้อะ โอเค3 2 1ไป อุ้ย น้องแก้ม
เหมือนจะวางแต่วางไม่ได้เหมือนยิ่ง
เสียงน่ารักจังอ่ะ
เออจริง
คุยมันก็ยิ่งใช่
โอ้ยฉันชอบสี
ทำไง
ช่วงนี้ MV T-pop เหมือนสีสดเนาะ เหมือนเน้นสีฮิตสี
เหมือนจะงงแต่นอนไม่ง่ายเหมือนเวลามันเร็วเกินใจ
คนนี้ไม่ใช่คนไทยป่ะจากสำเนียง
ทำไง
แต่ร้องชัดมากนะ
คือ say goodnight ไปตั้งนานยังไม่วางสายนี่ใครมาท
บอกแล้วไม่ได้นอนหรอกคุณนายเนี่ย
ฉันไว้ Yeah อย่าลืมปิดไฟละคงจะมืดหน่อยนึงแต่ตอน
น่ารักจัง
น่ารักเนาะ
นี้ท้องฟ้ามันเริ่มสว่างแล้วก่อนนอนคืน
อืม
อุ้ยเพลงแบบ
เพลงน่ารักว่ะ
positive มากเลยอะ
เออ
แบบ
ดูแล้วเราคงไม่ได้รีบร้อน
feeling มันดี
พูดว่าอีกนิดเดียวก็คงจะไป
ไม่น่าเชื่อว่ามี member ต่างชาติ
ได้เวลาให้เราเข้านอนแล้วใช่ไหม
ลองชัดทุกคน
ร้องชัดมาก
ฝันที่รอบที่ร้อย
สวัสดีค่ะ เฮ้ยอีอี
อีอีไง
เฮ้ยน้องแก้ม น้องชื่ออะไรไม่รู้ตั้งฉายาเลยน้องแก้ม
เธอง่วงแล้วหรือเปล่าเธอจะไปแล้วหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรฉันจะ say goodnight ก็ฉันพูดมาครั้งที่ร้อยแล้ว
อ๋อเขายังไม่อยากวางสาย
ก็คือจะพูดวนไปเรื่อยๆเพราะว่าไม่อยากวางสาย
ก็คืออยากคุยต่อนั่นแหละ
เออ น่ารักจังเพลงอ่ะ
น่ารักจังอ่ะ
คนร้องก็น่ารักจัง อุ้ย
อุ้ยร้องชัดมากร้องชัดทุกคนเลย
แต่ตอนนี้ท้องฟ้ามันเริ่มสว่างแล้ว
น่ารัก
เอาละ
เอาละยากแล้ว ชีวิตยากแล้วต้องหาเงินละ
<laughs> ซึ่งนี่ยังไม่ได้เรายังไม่เคยดูเพลงสองเพลงก่อนหน้านี้ด้วยนะ
ใช่ใช่
Get Loose กับ Chemistry อ่ะ
อุ้ยน่ารักจังอ่ะ
ยังไม่เคยดู
จะมีผู้ชายส่งเพลงนี้ให้ไหมชาติเนี้ย
<laughs> ออกจากบ้านก่อนเนาะ
<laughs>
สภาพ Good night Good night ครับ อุ้ยถ้าเอ้ยชอบท่านชอบฉากนี้ มันแบบน่ารักโคดอัพตรงนั้นอะ เป็น MV ที่ดูแล้วต้องยิ้มตามตลอดเลยอะ
เออแล้วดนตรีมันน่าโยกเนาะ
คือแบบ ใช่
อุ้ยคนใส่หมวกเนี่ยคือใครอ่ะ ตายแล้ว มีคนนอนตักกันค่ะ
<laughs> โวยวายทำไมอะ
อุ้ยชอบตรงแบบอีอีอีน่ารักดิ เอ็นดูเนาะอี
เออ เป็นมันเป็น MV ที่แบบว่า แบบ เขาเรียกว่าอะไรดีอะมันไม่ได้แบบคือระหว่างที่ดูไปมันไม่ได้แบบโอ๊ยเหมือนเชียร์มวยอะนึกออกปะแต่มันเป็นแบบ
เออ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  นี่รู้สึกว่ามันสมกับชื่อเพลง Good Night รู้สึกว่าเออถ้าแบบในระหว่างวันเหนื่อยอะไรมาแล้วได้ยินเพลงนี้มันคงแบบเป็นคืนที่ดีได้อะ
น่า รั ก เออแบบ
แต่ไม่ได้ฝันดีนะเธอ
ฝันดีฝันดีหรือฝันร้าย
เมื่อคืนฝันไปเออไม่เป็นสะใภ้นายกค่ะ
<laughs> เอาไม่เอาเหมือนกัน
คนนี้ไม่ได้เลือก
<laughs> แรงแกจะแรงเพื่อแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น feeling แบบว่ามันเป็นแบบ
เออแต่มันน่ารักจังอ่ะมันแบบ
มันเป็นแบบ MV ที่เออมันเป็นต้องยิ้มอะ
เออมันสบายหูมันสบายใจ
โทนสีมันแบบดีโทนสีเออมันเป็นสบายใจจริง
ใช่แล้วร้องไทยชัดมากโอ้ my god น้องแบบน้องไม่อยู่ไทยนานเท่าไหร่อ่ะ
ฉันว่า ไม่นานเพราะว่าน้องเพิ่ง
นี่ว่าน้อง
มาไทยตอนที่
นี่ว่าน้องต้องเรียนไทยหนักมากหมายถึงต้องฝึกหนักอ่ะ
จะเริ่มโปรเจกต์เองตอนจะเริ่มโปรเจกต์ Survival อะน้องเพิ่งมาไทยฉันได้ดูอยู่สารภาพว่าได้ดูอยู่ประมาณ1
อืม
EP ถ้วน
สารภาพว่าไม่ได้ดูแต่ว่าน่ารักจัง
เพราะว่าจริงๆตอนนั้นที่ได้ดูพอรู้จัก New Kids เพราะว่ารู้จัก member ของ New Kids ก็คือฮันซนแล้วอันนี้มี member จาก New Kids
อื
มา2คน
ม
แล้วตอนนั้นอะคือแบบว่าก็แบบไปนั่งหาข้อมูลจนทุกวันนี้สารภาพว่าก็ยังไม่เจอนะ <laughs> ว่าสงสัยว่าแบบอ้าวแล้วน้อง
วงเขาไปยังไงต่อ
member 2คนแล้วน้องยังอยู่ New Kids หรือเปล่าเหมือนน้องยังอยู่ New Kids แล้วเอาแล้วทางนี้ล่ะเหมือนมีสัญญากี่ปีอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้
เออ
search ทวิตมาเหมือนจะเห็นว่า3ปีเปล่าแต่ไม่ชัวร์
โบราณเดี๋ยวนี้เขาแบบ X ชาว X
อ๋อเหรอต้องเป็น X เหรอ X Men มาล่ะเฮ้
คุณอีรอนมัสค่ะเอานกเราคืนมา
คืออีลอนมัสจะฟังรู้เรื่องไหมล่ะสภาพทำไมไม่พูด
น่ารักจังเลย แล้วมันแบบโยกตามเบาๆเนาะแบบฟังครั้งแรกก็รู้สึกว่าฟังแล้วอารมณ์ดีอ่ะ
น้องมันเป็นอย่างเงี้ยแบบ อยากไปดูอีก2เพลงปะอันนี้ comeback ที่3หรือปะเห็นก่อนหน้านี้2เพลงคือ
อืม
Get Loose คือเพลงเดบิวต์กับเพลง Chemistry เฮ้ยอยากดูเลยเอาจริงอาจจะเคยฟังแบบอาจจะเคยฟังมาก่อนแต่ว่าไม่ทันได้แบบมาตั้งใจดู MV หรืออะไรอย่างเงี้ยน่าอาจจะนะไม่แน่ใจเหมือนกัน
อืม แต่นี้น่ารักเลยอ่ะ
เพราะบางทีเราก็เปิดรันเพลงไปเรื่อยๆเนาะ <laughs> แต่อันนี้น่ารักเพลงนี้น่ารักเราชอบโทนสีแบบเกลี่ยสีแบบดีมันแบบ smooth อ่ะ
อืมเราชอบโทนของเพลงด้วยเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่
ฝันดีรอบที่ร้อย
เออเรารู้สึกว่ามันเป็นเพลงที่ทำให้เราอารมณ์ดีได้อ่ะอืม
ใช่ใช่ซึ่งหวังว่าจะ mass นะเพลงเนี้ย
สาธุอำนวยอวยชัย
มูเหมือนกันนะแกอ่ะ
หรือว่าแบบเด็กต้อง
<laughs> พยายามใช่ไหม
ใช่เขาร้องไทยชัดมากนะภาษาไทยเป็นภาษาที่ยากค่ะเพราะทุกวันนี้เรายังพูดไม่ชัดเลย ใช่
อะไรวะ
ป่ะวันนี้เรา
อ่ะ ไม่จบแล้วคลิปอ่ะ ไม่จบแล้ว
นี่ไงจะบอกว่าวันนี้เราก็พอเท่านี
อยู่กันเนี่ย อยู่กั้นยันฟ้าสาง
Good night Good night
พอเท่านี้ดีกว่า <laughs> วันนี้เราพอกันเท่านี้ดีกว่าโอเคงั้นวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฝากน้องๆวง D7 เอาไว้ด้วยแล้วก็สามารถป้ายยาได้นะคะ
ป้ายาได้ค่ะ
หรือใครมีความรู้เรื่องสัญญาวงอยากจะเล่าก็เล่าได้อยากรู้เหมือนกัน
ป้ายาได้ค่ะพร้อมทำงานหนักหาเงินเลี้ยงเด็ก
<laughs> ไปดู Survival
อ่า
ไปดู Seven Star นี่ย้อนกลับไปดูนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเอาไว้ด้วยนะจ๊ะไม่รู้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ชี้ไปเรื่อย <laughs> ไปละบ๊ายบาย